กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องบารมีพระเครื่องนะคะ วันนี้เราเดินทางกันมาถึง อี พี ที่ เก้าสิบสี่ แล้วนะคะน้อง ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะคะ ก็นี่เลย แอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง เบอร์นี้สามารถโทรได้ แอดไลน์ได้นะคะพี่ แอดไลน์ด้วยหมายเลขเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ต้องแอดมาคุยกันได้นะคะ พี่ทักมาคุยกัน ทักมา สอบถามได้ว่าพระองค์ไหนนะคะ ชอบพระองค์ไหนก็แคปรูปภาพแล้วก็หมายเลข อี พี มาให้น้องด้วยนะคะ น้องยังจำพระได้ไม่หมดทุกรูปทุกองค์นะคะ บางทีแบบพี่ๆทักมาก็บางองค์ก็บอกว่าปิดแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่ได้ปิดนะคะ เพราะว่าน้องยังจำชื่อพระไม่ได้หมดนะคะ ก็ถ้าพี่ๆสนใจองค์ไหนนะคะ แอดไลน์มาหาหนูหรือไม่ก็โทรมาแล้วเดี๋ยวรอสายสักครู่เดี๋ยวน้องจะเช็คในโทรศัพท์ให้นะคะพี่ๆก็วันนี้นะคะมีพระบ้านเก่าๆเลยค่ะ พี่ส่วนมากจะเป็นพระเก่าสะสมนะคะ พี่เป็นพระของคุณตาเอามาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะ วันนี้นะคะมีพระสวยๆเลยทางร้านนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ถ้าโอนเลยก็ น้องส่งให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หกสิบ บาทจากยอดนะพี่นะ วันนี้นะคะน้องเอาพระมาแบ่งปัน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่องค์แรกเลยเนาะค่ะพี่ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะพี่ เริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะพี่นี่เลย สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะ ซูมให้ดูเนื้อใกล้ๆเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ค่ะ อันนี้เนื้อเก่ามากๆเลยนะพี่นะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ ด้านข้างขวามือน้องนะคะพี่องค์นี้ สวยๆเดิมๆเป็นคราบแบบนี้เป็นเป็นเนื้อเขาแบบนี้เลยนะคะพี่ด้านหน้านะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ค่ะ องค์ที่หนึ่งเปิดที่เก้าร้อยค่ะพี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็แอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะพี่ อ๋อขอแจ้งพี่ๆทุกท่านนะคะ ราคานี้พาน้องไม่มีประกันสินค้าให้นะคะพี่อ่า ด้านข้างซ้ายนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ของเขามาแบบนี้เลยนะพี่นะ อันนี้เป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีตำหนิใดๆเลยนะพี่นะ เป็นพิมพ์เขาแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะ ใต้ฐานนะคะ อันนี้ค่ะ เนื้อเก่าๆเลยพี่เก่ามากเลยนะคะ องค์นี้เปิดที่เก้าร้อยค่ะพี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็แอดไลน์มาหาน้องนะคะ สามารถแคปรูปภาพแล้วทักมาหาน้องได้นะพี่นะ อี พี ที่เท่าไหร่แจ้งน้องได้เลยนะคะพี่ๆใครที่เคยเป็นลูกค้าเก่ากันอยู่แล้วนะคะ รบกวนคอมเมนต์ทิ้งไว้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เครดิตให้น้องนิดนึงว่าน้องส่งพระตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ มาเป็นลูกค้าประจำกันได้นะคะพี่ๆวันนี้น้องเอาพระบ้านเก่าๆของคุณตาแล้วก็ของคุณปู่แฟนมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะพี่นะ ไปกันต่อเลยนะคะพี่องค์ที่สองค่ะพี่ องค์ที่สองนะคะพี่ๆเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่อันนี้ ก็ ออกจากวัดระฆังเช่นกันเลยนะคะพี่ เนื้อเก่าสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่มวลสารแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เลย น้องจะให้ดูนะคะนี่เลย ความแตกต่างของเขาถ้าเทียบกันทั้งสององค์เนาะความเก่าของเนื้อแต่น้องไม่แน่ใจว่าปีอะไรนะคะพี่ก็ถ้าใครมีความรู้หรือเป็น ลูกศิษย์ลูกหาอยู่นะคะก็ถ้าชอบองค์ไหนก็สามารถทักมาหาน้องได้เปิดที่เก้าร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ แบงค์เทามีทอนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะซื้อง่ายขายคล่องต้องน้องโบบารมีพระเครื่องเท่านั้นนะพี่นะส่งของทุกวันค่ะตัดยอดทุกวันไม่ดองออเดอร์นะคะพี่สำหรับใครนะคะที่เคยมา ซี เอฟ กันแล้วน้องต่อไปน้องขอโอนเท่านั้นถึงจะส่งให้เนาะถ้ายังไม่โอนไม่ส่งให้แล้วนะคะพี่ๆก็รักษาเครดิตของตัวเองกันด้วยนะคะเก็บเงินปลายทางก็เช่นกันเนาะพี่เนาะ รักษาเครดิตของตัวเองกันด้วยนะคะซื้อกลับมาซื้อด้วยกันได้ค่ะแต่ครั้งต่อไปถ้าเก็บเงินปลายทางพี่ๆมาเก็บเงินปลายทางแล้วไม่รับของน้องถ้ามาซื้อขายกันครั้งต่อไปน้องซื้อขายให้ค่ะแต่โอนเท่านั้นนะคะพี่ นี่เลยรักษาเครดิตตัวเองกันนิดนึงนะคะพี่ พระของน้องน้องส่งให้อยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลยใต้ฐานนะคะพี่องค์นี้ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ค่ะ สวยๆเลยนะพี่นะ ถ้าถูกใจนะคะสามารถแอดไลน์มาหาน้องได้เลยนี่ด้านข้างค่ะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เดิมๆเลยนะคะนี่ให้ดูเนื้อใกล้ๆอ่าซูมกันให้ดูชัดๆองค์ที่สอง อี พี ที่ เก้าสิบสี่นะคะองค์ที่สอง อี พี ที่เก้าสิบสี่ค่ะพี่ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลังนะคะเปิดที่เก้าร้อยบาทค่ะพี่เปิดที่เก้าร้อยบาทนะคะ ไปกันต่อนะคะพี่องค์ที่สามค่ะพี่เป็นสมเด็จเกศชโยฐานเจ็ดชั้นค่ะพี่องค์นี้นะคะฐานเจ็ดชั้นนะคะพี่ สวยๆเก่าๆเลยอันนี้นิยมเลยนะคะพี่บอกเลยว่า ได้ไปถูกใจพี่ๆแน่นอนค่ะ นี่เลย สมพระสมเด็จเกศชโยนะคะพี่อันนี้ฐานเจ็ดชั้นนะน้องให้ดูใกล้ๆเลย เปิดที่เก้าร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่เก้าร้อยบาทนะคะด้านข้างนะคะน้องซูมเนื้อให้ดูใกล้ๆต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพอดีน้องใช้กล้องส่องพระไม่ถนัดเนาะ มันจะเกรงว่ามันจะแบบ พากันเวียนหัวไปหมดเพราะว่ามือไม่นิ่งนะคะน้อง นี่เลย ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่แอดไลน์มาหาน้องโบได้เลยนะพี่นะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะพี่ ส่งของทุกวันอยู่แล้วค่ะพี่ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์เลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้อยู่ทำงานประจำด้วยนะคะพี่มันแบบเลิกงานไม่เป็นเวลาหน่อยนะ อ่าสมเด็จผ่านไปแล้วสามองค์นะพี่นะ ถ้าสนใจองค์ไหนแคปหมายเลขพระมาให้น้องด้วยนะ ไปกันต่อเลยพี่นะ อันนี้นะคะพี่น้องคิดว่าน่าจะเป็นอ่าหนุมานผงพายกุมารค่ะของหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่ระยอง พี่ๆท่านใดนะคะ <coughs> เห็นต่างคอมเมนต์เป็นกำลัง <laughs> คอมเมนต์ บอกน้องนิดนึงนะคะ พี่ว่าอันนี้เป็น ของหลวงพ่ออะไรเป็น หนุมานหรือเปล่า น้องไม่แน่ใจนะคะ พี่แต่เก่ามากๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นเป็นเนื้อนาบกันแบบนี้เลยนะคะ พี่ ก็ คอมเมนต์ให้น้องนิดนึงนะคะ พี่ว่าองค์ที่สี่เนี่ยเขาเรียกว่าหนุมานน้องไม่แน่ใจว่าออกจากวัดอะไร แต่น่าจะเป็น ของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ องค์นี้แบ่งกันที่เก้าร้อยค่ะ ราคาต่อรองได้นะพี่นะ มีโค้ดใต้ฐานนะคะ หมายเลขสามนะคะ พี่มีโค้ดใต้ฐานนะคะ หมายเลขสามนะคะ จากที่หาข้อมูลมาเขาน่าจะน่าจะเป็น หนุมานผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมอะค่ะพี่องค์นี้นะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะสวยๆเลยนะคะ พี่อ่าด้านข้างนะคะ น้องให้ดูใกล้ๆไปกันช้าๆเนาะ เพื่อที่จะดูจะได้ดูรายละเอียดกันชัดๆนะคะ องค์ที่สี่นะคะพี่เปิดที่เก้าร้อยบาทค่ะ ถ้าชอบนะคะ สามารถทักมาจีบน้องได้นะ จีบเพื่อซื้อพระนะคะพี่ อ่าแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะ ใครได้รับพัสดุแล้วนะคะสม รบกวนคอมเมนต์ให้น้องนิดนึงนะ องค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่สี่ผ่านไปแล้วนะคะพี่ไปกันต่อเลยนะคะ องค์ที่ห้าค่ะพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกประจำวันพุธค่ะหลวงปู่ใจวัดเสด็จ สร้างราวๆสองสี่เจ็ดศูนย์นะพี่นะองค์นี้นะคะ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เป็นพระประจำวันเกิดนะคะ นี่เลย พี่พี่ท่านใดนะคะ เกิดวันพุธนี่วันพุธนี่เขาแบ่งแยกด้วยนะ มีพุธกลางวันพุธกลางคืนด้วยนะคะ พี่ นี่เลยด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ เป็นหลวงพ่ออ่า หลวงพ่อสักครู่นะคะ หลวงปู่ใจ อ่า น้องหาข้อมูลมาแล้วนะ ด้านหลังเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระประจำวันเกิดวันพุธเนาะพี่เนาะ พี่ๆท่านใดนะคะ เกิดวันพุธนะคะ น้องแนะนำให้มาบูชาไปครอบครองไว้นะคะ บูชาติดตัวไว้บอกเลยว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ พี่ๆร่ำรวยแน่นอนค่ะ หลวงปู่ใจ องค์นี้ก็เปิดที่ เก้าร้อย บาทเช่นกันนะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจสามารถทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะพี่นะ องค์นี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ พระประจำวันเกิดวันพุธ พี่ๆท่านใดเกิดวันพุธเม้นคอมเมนต์ให้น้องนิดนึงนะคะ ไปกันต่อนะพี่นะ องค์ที่หกนะคะพี่ อันนี้เหรียญหยดน้ำรุ่นแรกเช่นกันค่ะพี่ เหรียญหยดน้ำรุ่นแรกค่ะ หลวงพ่อพิบูลนะคะ พี่วัดพระแท่น จังหวัดอุดรธานี อันนี้สร้างราวๆสองสี่แปดห้าเช่นกันนะคะพี่ นี่เลย สวยๆคมๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านข้างนะคะ ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ อ่า นี่ เดี๋ยวนะพี่ น้องจะให้ดู อ่า โอเค ด้านข้างขวามือน้องนะคะ องค์นี้นะคะ องค์ที่หก อี พี ที่ เก้าสิบสี่ ค่ะ เหรียญหยดน้ำค่ะ หลวงพ่อพิบูลนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังเป็นยันเนาะ ก็พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาน้องได้ค่ะ เปิดที่ เก้าร้อย บาทค่ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ส่วนมากจะเป็นพระเก่าสะสมนะคะ พี่ พี่ๆท่านใดที่ชอบนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะพี่นะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ไปกันต่อองค์ที่เจ็ดเลยเนาะพี่เนาะ เป็นพระลีลาหนังตะลุงค่ะพี่ อันนี้เนื้อผง เนื้อผงยาจินดามณีนะพี่ หลวงปู่บุญค่ะ องค์นี้ หลวงปู่บุญนะคะ วัดกลางบางแก้วค่ะ จังหวัดนครปฐมค่ะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่น้องให้ดูใกล้ๆ เป็นเนื้อแบบนี้นะคะพี่ เป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นเนื้อผง ผงยาจินดามณีนะคะพี่ นี่เลยด้านข้าง เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมียันค่ะ ด้านหลังมียันเนาะ เนื้อผงยาจินดามณีนะคะ พี่องค์ที่เจ็ด เป็นพระลีลาค่ะ หนังตะลุง องค์นี้ก็เปิดที่ เก้าร้อย บาทเช่นกันเนาะพี่เนาะ องค์นี้นะคะ องค์ที่เจ็ด อี พี ที่ เก้าสิบสี่ ค่ะ ถ้าขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้นะพี่นะ ซื้อง่ายขายคล่องอยู่แล้วนะคะ ส่งพระตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนถ้าโอนเลยนะน้อง ส่งให้ฟรีค่ะ พี่ๆรบกวน รักษาเครดิตของตัวเองนิดนึงนะคะ บางท่านนะคะ สั่งไปแล้วก็ไม่รับพัสดุของน้อง ก็ตีกลับมารบกวนรับผิดชอบยอดของตัวเองด้วยนะ เพราะว่ายิ่งยอดเยอะค่าส่งก็ยิ่งสูงนะคะพี่ น้องคิดแค่หกสิบบาทเนี่ย คือบางยอดนะคะ มากกว่าหกสิบบาทเองนะคะ พี่ค่าส่ง คือถ้ามีค่าส่งเนี่ยมันไม่ต่ำ แต่ทีเนี้ยคือบวกหกสิบบาทมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยเนาะ ก็เลยต้องเป็นหกสิบบาทตลอดไป บางท่านต่อจนแบบน้องไปต่อไม่ได้เลยนะคะ พี่ก็เลยต้องโอเค ถ้าพี่ๆอยากได้น้องแบ่งให้ก็ได้ ไปกันต่อเนาะพี่องค์ที่แปดนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะวัดพญาตปีสองสี่หกเก้าเนื้อเงินค่ะพี่องค์นี้นะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพุทธคุณเน้นเล่นพุทธคุณนะคะพี่ด้านซ้ายนะคะ ด้านหลังเป็นยันค่ะพี่ ห่วงเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะอ่าซูมกันให้ดูใกล้ๆ พุทธคุณค่ะลองไปเสิร์ชหาข้อมูลได้เลยนะคะน้องก็ถ้าพระเก่าๆอย่างนี้น้องก็เกิดไม่ทันเหมือนกันค่ะเน้นเสิร์ชหาข้อมูลแล้วก็มาอธิบายให้พี่ๆฟัง ส่งของทุกๆวันนะคะพี่ไม่เกินบ่ายโมงถึงบ่ายสองของทุกๆวันถ้าวันไหนลืมสามารถแจ้งน้องได้นะคะทวงหมายเลขพัสดุได้แต่ส่วนมากน้องก็จะแจ้งให้กับพี่ๆเลยถ้าวันไหนงานไม่ยุ่งก็จะตอบ แต่ถ้าวันไหนงานยุ่งก็อาจจะไม่ได้อ่านไลน์นะคะพี่ๆต้องขออภัยด้วยแต่น้องโทรกลับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนมากก็จะรับสายนะคะแต่ถ้าขับรถอยู่ก็จะรับสายและแจ้งว่าเดี๋ยวน้องโทรกลับเนาะ อ่าองค์นี้นะคะองค์ที่แปดเปิดที่เก้าร้อยบาทนะคะพี่ ไปกันต่อเลยเนาะพี่เนาะองค์ที่เก้าค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมค่ะอันนี้เนื้อทองเหลืองนะคะพี่หรือ เนื้อทองผสมเก่าๆวัดบางคลานพิจิตรนะคะอยู่ในกรอบแบบนี้นะพี่นะ น้องแกะไม่ได้นะคะถ้าพี่ๆแบบสนใจเนาะน้องเปิดที่เก้าร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้นะคะ ถ่ายด้านข้างให้ดูไม่ได้แต่ด้านหน้าสวยๆแบบนี้ด้านหน้าสวยแบบนี้ด้านข้างก็สวยด้านหลังก็สวยเช่นกันเนาะพี่เนาะเปิดที่เก้าร้อยบาทค่ะพี่คะเปิดที่เก้าร้อยบาทนะคะใต้ฐานค่ะพี่ องค์นี้เลยเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อทองเหลืองค่ะน่าจะผสมเนื้อทองแบบเก่าๆด้วยพี่เพราะว่าแบบเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะพระพิจิตรพระบ้านน้องเองนะคะก็ นี่เลยรอยยิ้มจมูกปากตานะคะตรงหัวคิ้วเอาน้องน้องให้ดูรายละเอียดใกล้ๆซูมกันให้ดูชัดๆน้องพระของน้องตรงปกอยู่แล้วนะคะพี่ๆถ้าขอรูปภาพเพิ่มเติมอันไหนที่น้องถ่ายให้ได้ก็ จะถ่ายซูมให้เห็นได้ชัดรายละเอียดที่สุดเนาะพี่เนาะ ราคานี้นะคะพี่ๆไปต่อได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้องเอามาแบ่งปันให้นะคะ ไม่มีโอกาสที่จะไปแบบ ไปเดินตามแผงพระเนี่ยไม่ได้ไปเลยเพราะน้องทำงานประจำแล้วเขาบอกว่าตลาดพระมีตอนเช้าเลยก็คือแบบ ทำงานประจำก็เลิกไม่เป็นเวลาแล้วต้องตื่นเช้าไปตลาดพระอีกก็คือแบบไม่มีเวลานะคะพี่ๆพี่ๆบอกว่าอ๋อน้องอยู่พิจิตรเหรอแต่เสียงจะเหน่อๆนิดนึงเหมือนคนสุพรรณใช่ไหมคะ เขาบอกว่าสาวงามนะพิจิตรอ่ะอันนี้เรื่องจริงนะพี่นะ ไปกันต่อนะคะองค์นี้ต้องเปิดที่เก้าร้อยนะพี่นะไปกันต่อนะคะองค์ที่สิบค่ะ พระกิ่งพรหมปัญโยค่ะ เนื้อกระไหลเงินหลวงปู่ดูนะคะ พี่วัดสแกจังหวัดอยุธยา น้องอาหลวงปู่ดูนี่ น้องท่องพระคาถาพระมหาจักรพรรดิได้ด้วยนะพี่เนาะก็ถ้าใครนะคะอยาก เขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตคล่องตัวขึ้นนะคะ ก็ฝึก ฝึกท่องพระมหาจักรพรรดิบอกเลยว่าดีมาก น้องแนะนำให้กับพี่ๆเลยนะ อันนี้นะคะเป็นกริ่งนะคะเป็นกริ่งมาเป็นอยู่ด้านมีเสียงกริ่งก้องแก้งก้องแก้งแบบนี้ด้วยเนาะ ก็พระของน้องตรงปกค่ะพี่ เนื้อกระไหลเงินนะคะ พี่อันนี้หลวงปู่ดูมีตอกโค้ดหรือรอยจานด้านหลังตรงนี้นะคะ พี่องค์นี้นะ วัดสแกค่ะ จังหวัดอยุธยานะคะพี่ ด้านข้างรายละเอียด สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ อ่าเปิดกันที่เก้าร้อยค่ะพี่ราคาแบ่งปันเลย ไม่เอาสร้างบ้านหรอกเนาะ ทั้งกระดานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะถ้าขายได้ทั้งกระดานเนี่ยโอ้โหแบบยกมือท่วมหัวเลย <laughs> แต่ก็ยังไม่เคยสักทีเนาะก็อยากมีปาฏิหาริย์หรือก็ อยากมีความทรงจำว่าโอ๊ยอย่างน้อยฉันก็แบบปิดหมดกระดานอะไรแบบนี้ก็คือแบบ ลุ้นมากในทุกๆวันนะคะ สามารถดูย้อน อี พี เก่าๆได้นะคะพี่ๆไปกันต่อองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหล่อโบราณค่ะองค์นี้นะคะพี่ พระพุทธชินราชค่ะหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งสุโขทัยอันนี้สร้างราวๆสองสี่เจ็ดศูนย์เนื้อทอง เก่าๆเลยพี่เนื้อทองเหลืองนะคะ ส่วนมากของน้องเป็นพระสมพระสะสมพระเก่าๆนะคะพี่เพราะว่าคุณตาแบบ ตอนนี้ท่านก็อายุแบบอืมถ้าเจอเนี่ยโอเคโอเคอะไรแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นรอยพระพุทธบาทเป็นรอยแบบรอย แบบนี้ น้องให้ดูเนี่ยอ่าแล้วก็มีพระยืนอยู่ตรงนี้นะคะพี่ แบบเป็นเหรียญรูปหล่อโบราณจริงๆอันนี้โบราณมากนี่เลยพี่ เปิดที่เก้าร้อยนะคะพี่ราคาแตกแตกแตนมาก สวยค่ะสวยตามในคลิปเลยนะพี่นะสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ บางท่านแอดไลน์มาอันนี้ใช่น้องโบไหมครับอันนี้ใช่บารมีไหมครับน่ารักมากๆน้องโบเองค่ะพี่รูปไลน์จะเป็นรูปไม่เห็นหน้านะคะพี่ ก็ชื่อไลน์จะเป็นชื่อสุนิสาพียูนะคะอาจจะไม่ได้ชื่อว่าบารมีเพราะว่าน้องทำงานประจำเนาะต้องใช้โปรไฟล์ไลน์ที่แบบทำงานนิดนึง ด้านใต้ฐานนะคะองค์นี้เปิดที่เก้าร้อยค่ะพี่ ไปกันต่อนะคะพี่องค์ที่สิบสองค่ะ องค์สุดท้ายของ อี พี นี้นะพี่นะสวยๆเก่าๆเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปลค่ะวัดกำแพงเนื้อทองเหลืองเก่าๆเช่นกันนะคะพี่เก่าทุกองค์ค่ะพี่ที่น้องเอามาน้องจะให้ดูเนี่ยอ่ะ เก่าจริงๆ เก่าแบบเก่าจิ้น เก่าจิ้น ต้องพกแล้วนะพี่นะ ต้องพก ต้องมีติดตัวนะพี่นะ อันนี้เป็นด้านหลังเป็นที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะพี่ โอ้โห เก่าแบบ เก่าอ่ะ ใครพกนี่ โอ้โห ต้องอายุเท่าไหร่เนาะ แบบเนี้ย นี่ สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้หรือโทรมาหาน้องโบได้นะ ถ้าพี่ๆแอดไลน์ไม่เป็นโทรมาคุยกันก็ได้ น้องคุยง่ายอยู่แล้วนะพี่นะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ ถ้าสนใจองค์ไหนอย่าลืมแคปรูปภาพแล้วก็แจ้งหมายเลข อี พี หมายเลขพระให้น้องนิดนึง น้องช่วงเช้าๆสามารถโทรมาได้เลย น้องลงคลิปทุกๆวันค่ะ ไม่เกิน แปดโมงถึงเก้าโมงเนาะ แล้วแต่วันนะคะ พี่ๆก็สำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆไว้ด้วยเนาะ วันนี้มีทั้งหมด สิบสอง รูป สิบสอง องค์ก็สวยๆเลยนะคะ พระด้านอ่าปลาคู่นี้น้องไม่ได้ขายเนาะ จะเอาไว้ประดับช่องอยู่แล้ว ก็เห็นตั้งแต่ อี พี หนึ่ง แล้วก็จะอยู่กันด้วยกันไปตลอดเลย เดี๋ยวมีมาแบ่งปันเรื่อยๆนะคะพี่ๆ วันนี้นะคะ น้องโบบารมีพระเครื่องมีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด สิบสอง รูป สิบสอง องค์ค่ะ ฝากพี่ๆกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ พี่ๆ ซื้อง่ายขายคล่องต้องแอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง เท่านั้นนะพี่นะ เบอร์โทรนี้เบอร์เดียวนะคะ น้องมีเบอร์นี้เบอร์เดียวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีสำหรับวันนี้นะคะ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ